Tumdeedee Be Good สนับสนุนโดย Tumdeedee Be Good ในวันนี้นะครับ พบกับโครงการดีๆ ที่ช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติด ให้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้ นั่นก็คือ โครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืน ของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือสำนักงานปปสครับ โครงการชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืน มุ่งมั่นดำเนินงานเพื่อลดปัญหาการค้ายาเสพติดของผู้ค้าในชุมชน และนำผู้เสพเข้ารับการบำบัดรักษา รวมทั้งช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัดให้มีอาชีพ มีโอกาสทางการศึกษา เพื่อป้องกันการกลับไปเสพยาเสพติดซ้ำอีกนะครับ
ก่อนหน้าที่ผมยังไม่เข้าบำบัดอะ ตัวผมผอมมากเลย ช่วงที่ผมเล่นก็คือแบบไม่ได้นอนอย่างเงี้ยแล้วแบบเดิน เดินไปไหนมาไหนแบบตัวมันเบา คือถ้าผมไม่เลิกผมก็ตายอะเพราะว่าผอมจนแบบเหลือแต่กระดูกเลย
ภายหลังการเข้าร่วมโครงการนี้ทำให้เยาวชนและผู้เสพจำนวนมาก สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติในชุมชนได้ทำให้บ้านและครอบครัวกลับมามีความอบอุ่นอีกครั้งนะครับด้วยพลังความร่วมมือจากภาครัฐและประชาชน เพื่อเป้าหมายร่วมกันในการขจัดปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไปจากชุมชนอย่างยั่งยืนครับ
ก่อนหน้าที่ผมยังไม่เข้าบำบัดอะ แรกๆมันก็แบบ ใจมันสั่น ใจมันสั่นไปหมดเลยแบบขาขาสั่นไปหมดเลย แล้วพอหลังๆมามันก็เริ่มไม่ค่อยมีอะไรพอพอเลิกเสพมาก็ มันก็เริ่มปกติเหมือนเดิมครับ เริ่มแจ่มใสเหมือนเดิม
ช่วงต่อไปพบกับสารพันดีๆสิบเมนูอันตรายในหน้าร้อนที่ควรระวัง
ข้าว ความอุดมสมบูรณ์แห่งแผ่นดิน ถ่ายทอดคุณค่าจากศิลปินชั้นครู สลากออมทรัพย์ทวีสินธกสชุดข้าวทิพย์มอบโชครางวัลที่ หนึ่ง สูงสุด ยี่สิบสาม ล้านบาท รวมรางวัลกว่า หกสิบแปด ล้านบาทต่องวด เปิดรับฝากที่ธกสทุกสาขา
เงยปลูกข้าวแสนจะเปรมปรี เพราะมีบัตรสินเชื่อเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ใช้แทนเงินสดซื้อปุ๋ย ยาปราบศัตรูพืชพันธุ์ข้าว น้ำมันเชื้อเพลิงทำบัตรฟรีที่ธกส
เพื่อเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นค่ะ
ข้าว ความอุดมสมบูรณ์แห่งแผ่นดิน ถ่ายทอดคุณค่าจากศิลปินชั้นครู สลากออมทรัพย์ทวีสินธกสชุดข้าวทิพย์มอบโชครางวัลที่ หนึ่ง สูงสุด ยี่สิบสาม ล้านบาท รวมรางวัลกว่า หกสิบแปด ล้านบาทต่องวด เปิดรับฝากที่ธกสทุกสาขา
ช่วงสารพันดีๆ คุณผู้ชมทราบกันหรือเปล่าครับว่าอากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยนะครับทำให้อาหารของเรานั้นเสียได้ง่ายซึ่งอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษได้ครับ วันนี้สารพันดีๆมีคำแนะนำดีๆจากกรมควบคุมโรคเกี่ยวกับสิบเมนูอันตรายสุดฮิตที่อาจเป็นสาเหตุให้เกิดอาหารเป็นพิษมาฝากดังนี้ครับ ลาบหรือก้อย ยำกุ้งเต้น ยำหอยแครง ข้าวผัดโรยเนื้อปู อาหารหรือขนมที่ราดด้วยกะทิ ขนมจีน ข้าวมันไก่ ส้มตำ สลัดผัก และก็น้ำแข็งครับ เนื่องจากอาหารเหล่านี้จะเสียง่ายแล้วยังเป็นอาหารที่สุกๆดิบๆทำให้เสี่ยงต่ออาหารเป็นพิษได้ง่ายนั่นเองนะครับและนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของอาหารที่อันตรายในหน้าร้อนนี้เท่านั้นนะครับทางที่ดีคุณผู้ชมควรรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆและควรล้างมือฟอกสบู่ก่อนรับประทานอาหารทุกครั้งนะครับเพื่อความปลอดภัยของคุณผู้ชมเองนะครับยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายติดตามได้ในรายการทำดีดี Be Good ตอนต่อไปนะครับ ทำดีดี Be Good